One, two, three, four.
สายประหยัดน้ำมันฟังทางนี้นะคะ วันนี้เราสองคนนำรถรุ่นนี้มารีวิวนะคะ รุ่นว่า
MITSUBISHI MIRAGE นะคะ 1.2 GLX นะคะตัวนี้
ใช่แล้วจ้าเป็นรถปี 2019 นะคะ มาดูรีวิวกันนะคะ ข้างหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ ดันโลโก้ Mitsubishi นะคะ ข้างล่างใส่โครเมียมเช่นเดียวกันเพิ่มความหรูหรานะคะ และไฟเลี้ยวอ๋อไม่ใช่ไฟ
ไฟฮาโลเจนนะคะ ตัวนี้ใช่แล้ว
ใช่แล้วจ้าแม็กของเรานะคะ แต่งซิ่งให้แบบนี้เลยนะคะ และร้านของเรามีบริการเปลี่ยนยางในให้4เส้นนะคะ และกระจก
ไฟฟ้าของเรานะคะ ตัดด้วยไฟเลี้ยวตรงนี้สวยๆเลยใช่
จ้ะ พิบพับพิบพับนะคะ และติดคิ้วกันสาดมาให้แบบนี้เรียบร้อยนะจ๊ะ
ใช่แล้วจ้า
ไฟท้ายของเรานะคะเป็นไฟท้าย LED เปิดข้างหลังเลยจ้า นี่ข้างหลังเป็นไงล่ะ
กว้างสุดๆเลยจ้าจุของได้แบบจุกๆเลยตัวนี้
ใช่แล้วโอเคเราจะพาเข้าไปชมข้างในกันนะจ๊ะ
ใช่แล้ว ไปกันเลย ดูด้านในกันเลยนะคะตัวนี้ เปิดกระจกโชว์หน่อย อัตโนมัติตัวนี้
ใช่แล้วจ้ะพวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัยแล้วจ้ะกุ๊บกิ๊บ
มัลติฟังก์ชันนะคะตัวนี้
ใช่แล้วค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัติด้วยนะคะ เป็นเบาะหนังนะจ๊ะเบาะหนังแล้วก็ตัดตะเข็บสีชมพูสวยๆแบบนี้เลย
ใช่แล้ว ถูกต้องแล้วครับ
โอเค ไปดูห้องเครื่องกันเลยครับ ห้องเครื่องของเรานะคะทำความสะอาดให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ และวันออกรถนะคะ เรามีบริการเติมน้ำมันให้เต็มถังติดกล้องหน้าให้ด้วยนะคะ และ
เครื่องเดิมๆเลยตัวนี้
ใช่ รับประกันนะคะว่ารถของเราไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะจ๊ะ
ใช่แล้ว
โอเคปิดฝากระโปรง รถคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่
322,000 บาท
ใช่ราคาน้อยๆแบบนี้เนาะถ้าใครสนใจนะคะ กดเบอร์มาที่ 0986828738 เซลไอนะคะ และ
0842393236 เซลกุ๊กกิ๊บเมียงละออ
ใช่แล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะรถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสมชายคาร์เซ็นเตอร์จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองแล้วค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ